สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับบทเรียนออนไลน์สำหรับวันนี้จะเป็นรายวิชาภาษาไทย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนักเรียนได้เรียนเรื่องของชามาไปใช่ไหมคะ เด็กๆลองดูในภาพนี้นะคะ ชามานั่งหน้าเศร้า เพราะอะไรคะ เพราะว่าชามาเป็นทุกข์ใจที่แอบยักยอกเอาเงินของส่วนรวมไป แต่สุดท้ายชามาก็คิดได้นะคะนักเรียน เขานำเงินไปคืนคุณครูสุมนา และก็สารภาพผิดกับคุณครู นักเรียนเห็นไหมคะว่าการที่ทำตนไม่ซื่อสัตย์สุจริตเนี่ย แม้ไม่มีใครรู้ ตัวเองก็รู้ ตัวเองก็จะเป็นทุกข์ใจ ดังนั้นนักเรียนก็ไม่ควรทำตนเองเป็นคนไม่ซื่อสัตย์นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีนิทานสอนใจเกี่ยวกับเรื่องของความซื่อสัตย์นะคะนักเรียน เปิดหนังสือเรียนภาษาพาทีไปที่หน้า ยี่สิบสาม เลยค่ะ นักเรียนจะเห็นนิทานเรื่องเทพารักษ์กับคนตัดไม้ เนื้อเรื่องจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ เพื่อเป็นการฝึกอ่านหนังสือด้วย ดูซิว่าไม่ได้มาโรงเรียนหลายวันแล้ว เด็กๆยังอ่านหนังสือเก่งกันเหมือนเดิมหรือเปล่า อ่านพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ
นักเรียนอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ มาดูที่ชื่อเรื่องกันก่อนเลยนะคะ เทพารักษ์กับคนตัดไม้ ยังมีชาวป่าผู้หนึ่ง ขณะที่ตัดต้นไม้อยู่ริมลำธาร ทำขวานหลุดมือพัดตกจมหายลงไปในน้ำ ตัวเป็นคนว่ายน้ำไม่เป็น ครั้นจะลงไปงม ก็กลัวจะจมน้ำตาย ไม่รู้ที่จะทำประการใด ก็นั่งลงกอดเข่าร้องไห้อยู่ริมลำธารนั้น เทพารักษ์ที่เป็นผู้รักษาลำธารมีความสงสาร จึงมาปลอบโยนเอาใจให้หยุดร้องไห้ แล้วก็ลงไปงมเอาขวานทองขึ้นมาส่งให้เล่มหนึ่ง ชายผู้นั้นเห็นว่าไม่ใช่ขวานของตนก็ไม่รับเอา จึงบอกไปแก่เทพารักษ์ว่า ขวานของข้าพเจ้าไม่ใช่เล่มนี้ เทพารักษ์ก็วางขวานนั้นเสียลงไปงมให้ใหม่ คราวนี้เทพารักษ์ถือขวานเงินขึ้นมาส่งให้ ชายผู้นั้นก็ไม่รับอีก ยืนยันว่าไม่ใช่ขวานของตนอยู่นั่นเอง ครั้งนี้เทพารักษ์งมเอาขวานเหล็กเล่มที่ตกน้ำนั้นมาให้ ชายผู้นั้นก็ดีใจยกมือขึ้นไหว้แล้วรับเอา เทพารักษ์เห็นชายผู้นั้นเป็นคนซื่อสัตย์จึงเลยยกขวานเงินและขวานทองทั้งสองเล่มนั้นให้ด้วย เมื่อชายผู้นั้นกลับบ้าน เพื่อนบ้านใกล้เคียงได้รู้เรื่องที่ได้ขวานเงินขวานทอง เพราะขวานตกน้ำก็พากันเล่าลือต่อๆกันไป ยังมีชายอีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นสหายของชายสัตย์ซื่อผู้นั้น เมื่อได้ทราบข่าวเล่าลือ นึกอยากจะใคร่ได้ขวานเงินขวานทองบ้าง จึงฉวยขวานของตนเข้าป่าไปที่ข้างลำธารนั้น ทำทีดังว่าตัดไม้ แล้วก็เหวี่ยงขวานลงไปในน้ำ แกล้งทำเป็นนั่งร้องไห้คร่ำครวญอยู่ข้างลำธาร ไหนมิช้ามินาน เทพารักษ์องค์นั้นก็มาปลอบโยนดังเช่นที่ทำกับชายผู้สัตย์ซื่อคนก่อน แล้วก็ลงไปดำเอาขวานทองขึ้นมายื่นให้ ถามว่า นี่ขวานของเจ้าหรือมิใช่ ชายผู้นั้นแลเห็นขวานทองก็ดีใจ รีบตะลีตะลานรับว่าเป็นขวานเล่มที่ตนทำตกน้ำในทันที เทพารักษ์จึงว่าเมื่อเจ้ารักจะประพฤติเป็นคนไม่ซื่อสัตย์สุจริตอยู่ดังนี้ ก็อย่าเอาขวานทองเล่มนี้เลย ถึงขวานเล่มที่ทำตกน้ำข้าก็จะไม่งมให้ด้วยเหมือนกัน พอว่าดังนั้นแล้วเทพารักษ์ก็หายไปกับขวานทอง เหลือแต่ชายผู้นั้นนั่งแลตะลึงอยู่คนเดียว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหาประโยชน์ด้วยความซื่อสัตย์แน่นอนดีกว่าหาด้วยความเท็จ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ฟังจบไปแล้วจะเห็นว่าชายผู้ซื่อสัตย์นอกจากจะได้ขวานของตนเองแล้ว ยังได้ขวานเงินขวานทองกลับไปด้วย แต่ชายผู้ไม่ซื่อสัตย์นอกจากจะไม่ได้ทั้งขวานเงินขวานทองแล้ว แม้แต่ขวานของตัวเอง เทพารักษ์ก็ไม่งมให้นะคะ สำหรับข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้นะคะนักเรียนก็คือผู้ที่ทำความซื่อสัตย์ย่อมได้รับผลดีตอบแทน นักเรียนก็เหมือนกันนะคะ ในการดำเนินชีวิตประจำวันของนักเรียน นักเรียนก็ควรจะยึดมั่นอยู่ในความซื่อสัตย์ การทำความซื่อสัตย์ตัวเราเองก็จะเกิดความสุขใจ ไม่เป็นทุกข์ใจ ตรงข้ามกับคนที่ทำสิ่งที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริต ที่เราเรียกว่าเป็นการทุจริต แม้ไม่มีใครรู้ใครเห็น แต่ตัวเองก็จะเกิดความทุกข์ใจ เหมือนอย่างชามานะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูขอฝากนักเรียนไว้ด้วยในเรื่องของความซื่อสัตย์ และท้ายคลิปวันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดให้เรียนทำ ก็คือให้นักเรียนเขียนข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องเทพารักษ์กับคนตัดไม้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะนักเรียน